พวกแกฉันโคตรชอบเลยการที่แบบว่าพระนายตามจีบคนคนเดียวกันชอบคนคนเดียวกัน เป็นคู่กัดกันเจอกันทีไรเนี่ยปะทะฝีปากกันฉ่ำมาก แล้วคนอ่านอย่างฉันเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเขาปะทะฝีปากกันทีไรฉันนี่โคตรเขินเลยแกคือแบบเหยินมากอะแล้วก็พีคกว่านั้นก็คือว่าคนที่ตามจีบอยู่เนี่ยเขาชอบผู้หญิงจะหนูเขาไม่ได้ชอบผู้ชาย แล้วก็คือแบบว่าอ้าวยังไงสองคนนี้สรุปแห้วแล้วตลกมากแกแห้วด้วยกันแล้วก็แบบอกหักด้วยกันสองคนไปกินข้าวด้วยกันฉ่ำมากแล้วทีนี้สรุปยังไงคะคือสองคนนี้จะได้กัน โคตรเขินนะแก นี่เรื่องนี้มันก็เป็นนิยายน้ำดีชาลาในอนธการแล้วก็คือมันมาก แล้วก็จะมาแจ้งข่าวก่อนก่อนที่จะไปสปอยแล้วก็แบบว่าเล่าเนื้อย่อยฟังคร่าวๆก็คือว่าเนี่ยแกเข้าโค้งสุดท้ายแล้วจะหมดพีแล้วแกสิ้นเดือนนี้3เรื่องด้วยกันเรื่องนี้ชาลาในอนธการใต้หล้าไร้เทียมทานแล้วก็บล็อกตัวร้ายอย่างข้าจะเอาตัวรอดยังไงดีพวกแกไปจัดหรือยังใครที่ลืมรีบไปจัดด่วนส่วนใครที่จัดแล้ว <laughs> คอมเมนต์ด้วยค่ะฉันอยากรู้ว่าพวกแกจัดเรื่องอะไรกันมาบ้างตัวฉันนะขอบอกเลยว่าพวกแกจะพลาดบล็อกของเรื่องไหนก็ได้แต่ฉันไม่อยากให้พวกแกพลาดบล็อกตัวร้ายอย่างข้าจะเอาตัวรอดยังไงดีนิยายขึ้นหิ้งนิยายแบบระดับตำนานแล้วกล่องโคตรสวยอะแกใครที่ยังไม่จัดฉันขอแนะนำให้ไปจัดเรื่องนี้แล้วก็เรื่องใต้หล้าไร้เทียมทานเนี่ยใครที่แบบว่ายังลังเลอยู่นะฉันสปอยเนื้อเรื่องคร่าวๆไว้แล้วอยู่ที่หน้านี่แหละหน้าเพจก็คลิกเข้าไปดูได้คลิปนี้นะฉันสปอยไว้แล้วประกอบการตัดสินใจอันนี้ก็เรื่องสนุกมากจีนโบราณแล้วเรื่องนี้ก็เหมือนกันเนี่ยชาลาในอนธการแกเรื่องเนี้ยมีซีรีส์การันตีก็คือเขาเอาไปทำเป็นซีรีส์แกคิดว่ามันสนุกมากไหมล่ะเออนั่นแหละแต่ว่าถามว่าฉายจบไหมก็ไม่ <laughs> ตามสไตล์ซีรีส์วายจีนค่ะหนูปลิว <laughs> แต่ว่าเรื่องเนี้ยคือสนุกมากแนวสืบสวนสอบสวนเนี่ยแกสิ้นเดือนนี้เหลือเวลาแค่4วันนะใครที่ยังไม่จัดเนี่ยต้องรีบแล้วแหละ เงินทองเป็นของนอกกายไม่ตุยก็หาใหม่ได้แต่ว่าบล็อกพวกนี้แกไม่มีแล้วนะ <laughs> ปิดแล้วปิดเลยเออนั่นแหละเอาล่ะทีนี้ฉันก็จะป้ายยาเรื่องนี้เพราะว่าแกลายเส้นปกสวยมากพระนายคือหล่อมากกร้าวใจมากตอนแรกฉันไม่รู้เลยว่าใครเป็นพระเอกนายเอกวันนี้คือแบบมันได้โพผัวทั้งสองคนเลยคือแบบเลือกไม่ถูกเรือไหนดีวะเนี่ยสรุปคนนี้นะจ๊ะหนูก็เป็นนายเอกคนนี้ก็เป็นพระเอกพระเอกเป็นตำรวจอันเนี้ยนายเอกจะเป็นแบบว่าเศรษฐีแบบเพย์บอยอะไรเงี้ยคุณชายเศรษฐีเพย์บอยเออนี่แหละเรื่องนี้ฉันไม่อยากให้แกพลาดบล็อกสวยมากเอาละเรามาเล่าเรื่องกันเลยนะเรื่องย่อคือว่ามันจะมีประเทศหรือว่าเมืองเมืองนึงใช่ไหมล่ะที่เขาแบบว่าแบ่งแยกเป็น2ส่วนชัดเจนก็คือฝั่งที่เจริญรุ่งเรืองคนรวยอยู่ฝั่งที่แบบว่าสลัมหน่อยก็คือว่าคนจนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วธีมเนี้ยมันก็เป็นธีมสืบสวนสอบสวนใช่ไหมฉะนั้นมันก็จะมีคดีอาชญากรรมอะไรนู่นนี่นั่นมันเกิดขึ้นพระเอกที่เป็นตำรวจมันก็จะได้ลงไปสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้คดีที่พระเอกสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันก็แบบว่ามีส่วนเกี่ยวโยงไปหานายเอกที่เป็นลูกชายของเศรษฐีแล้วเป็นคุณชายเสเพรอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะเป็นแบบพวกดื้อผู้ชายคุณชายกางเกงแพรว่างั้นเถอะเออขับรถสปอร์ตสวยๆแบบว่าหล่อๆเท่ๆแล้วก็แบบว่ามั่วผู้หญิงทั้งผู้ชายได้หมดอ่ะขอแค่แบบสวยอ่ะเออเขาไม่เลือกเพศเขาชอบได้หมดแหละขอแค่เป็นมนุษย์ <laughs> นั่นแหละแกเนี่ยมันก็เลยกร้าวใจมากแบบว่า character ของสองคนนี้คนเป็นตำรวจแบบโคตรเท่แกเป็นหัวหน้าแบบทีมสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมอ่ะแกแล้วมันโคตรเท่ทั้งสองคนเลยแล้วเนื้อเรื่องอ่ะมันก็เข้มข้นมากเลยนะเวลาเราอ่านไปเรารู้สึกเหมือนกับว่าแกมันลุ้นอ่ะเพราะมันจะค่อยๆเปิดหลักฐานเปิดแบบว่าสัมภาษณ์หรือว่าอะไรนะเขาเรียกไม่ใช่สัมภาษณ์ก็คือแบบสืบสวนสอบสวนถาม อาชญากรอะไรอย่างเงี้ยคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยแล้วทีเนี้ยแกคดีอ่ะมันจะแบบว่าสนุกมากจนที่แบบ หลักฐานอะไรนู่นนี่นั่นมันชี้ไปที่คนคนหนึ่งอะมันดูเหมือนง่ายแต่อันที่จริงมันซับซ้อนมากกว่านั้นอะทำให้ลุ้นตื่นเต้นมากใครที่ชอบแนวสืบสวนสอบสวนนะแกไม่ควรที่จะพลาดเรื่องนี้สนุกมี6เล่มจบนะทุกแกพวกแกแล้วก็มีประมาณสัก5คดีนี่แหละฉันก็ยังอ่านไม่จบเหมือนกันนั่นแหละคร่าวๆก็คือว่า7ปีก่อนมันมีคดีคดีหนึ่งเกิดขึ้นที่พระเอกกับเพื่อนคู่หูเนี่ยก็คือคนที่นายเอกตามจีบนี่แหละชื่อว่าเถาหลานเนี่ยเขาไปสืบสวนคดีกันที่บ้านของนี่แหละนายเอกก็คือแม่ของนายเอกสู่ขิตตัวเองนายเอกเนี่ยไม่ยอมรับว่าแม่สู่ขิตตัวเองเพราะว่าคิดว่าต้องมีคนทำให้แม่ตัวเองสู่ขิตแล้วทีเนี้ยพระเอกมันก็คิดว่าหลักฐานอะไรนู่นนี่นั่นน่ะแม่นายนี่แหละทำเองอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ชอบหน้ากันตั้งแต่ตอนนั้นคือเขาไม่ชอบหน้ากันแล้วทีเนี้ยแต่ว่าพระเอกกับเพื่อนเนี่ยเถาหลานเนี่ยก็คือเอ็นดูไอ้นายเอกนี่นะก็คือแบบว่าคอยช่วยเหลือคอยแบบว่า เลี้ยงดูแบบว่าตามสนับสนุนอ่ะคอยสอดส่องอะไรเงี้ยนายเอกมาตั้งแต่นั้นมาเป็นเวลา7ปีนั่นแหละแล้วทีเนี้ยก็คือพระเอกเนี่ยมันก็เอ็นดูนายเอกนะแต่แบบว่าไม่แสดงออกอะแกคือสั่งเกมอะสั่งเกมแบบว่ามาตั้งแต่ต่างประเทศเอาเข้ามาอย่างยากลำบากแล้วก็ส่งให้นายเอกอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ลงชื่อตัวเองนะแบบว่าให้เพื่อนเนี่ยเอาไปให้แทนอะไรอย่างเงี้ยแกเห็นไหมคือเขาก็มีความที่แบบว่าแอบชอบกันแบบว่าชอบเอ็นดูกันมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละแต่เขาแค่แบบปากแข็งไงคู่กัดไงกัดกันเองไงแล้วก็การที่มาชอบคนคนเนี้ยเถาหลานเนี่ยคือชอบแบบว่ามาแบบว่าแกล้งจีบให้แบบว่า อีกฝ่ายโมโหแบบว่าหงุดหงิดเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยชอบจริงไหมอย่างเงี้ยพวกแกก็ต้องไปตามอ่านเองนั่นแหละมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเขาไม่ชอบขี้หน้ากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มาทำงานร่วมกันใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเวลาเขาทำงานร่วมกันอ่ะแกนายเอกคือฉลาดนะแบบว่าโอ้โหวิเคราะห์อะไรนู่นนี่นั่นได้ดีมากแล้วเขาทำงานร่วมกันเป็นทีมอ่ะได้ดีมากแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะกัดกันแค่ไหนนะแกแต่เวลาทำงานอ่ะเขาให้เกียรติกันนะพระเอกก็ให้เกียรตินายเอกอะไรเงี้ยแล้วเวลาที่แบบว่า อีกฝ่ายแบบต้องการความช่วยเหลือหรือว่าตกอยู่ในอันตรายอะแกเขาจะไปช่วยเหลือกันเขาจะไปแบบไปช่วยกันเลยอ่ะมันก็เลยเป็นความที่แบบว่าโอ้โหมันมาแต่ละทีนะแบบเหยินมากคือกรี๊ดแค่เขาคุยกันฉันก็แบบยิ้มแก้มแตกแล้วอะแกนั่นแหละมันก็เลยเป็นความที่แบบว่าสนุกมากฉันอ่านไม่จบนั่นแหละแต่สำหรับใครที่ชอบ แนวสืบสวนสอบสวนอะแกมันสนุกจริงๆแกต้องจัดเรื่องนี้แล้วเคมีพระนายเนี่ยกรี๊ดเลยกรี๊ดเลยนั่นแหละ ก็เลยแบบไม่รู้จะ spoil ยังไงต่อไปแล้วอะ <laughs> แกถ้า spoil เยอะกว่านี้พวกแกก็แบบว่ามันก็จะไม่สนุกเอานะเพราะมันเป็นความที่แบบว่าสืบสวนสอบสวนคดีไงมันก็จะตื่นเต้นใช่ไหมฉันก็ไม่อยากจะพูดเฉลยว่าใครทำหรือว่าเขาสืบสวนต่อไปยังไงอย่างเงี้ยแต่บอกได้เลยรับรองได้เลยว่าตื่นเต้นมากใครที่ชอบแบบฟัง true crime เหมือนฉันอะไรเงี้ยก็น่าจะรักเรื่องนี้นะแกนั่นแหละ ประมาณนี้6เล่มจบนะจ๊ะที่พี่เซ้นส์บุ๊คเลยนะที่พี่เซ้นส์บุ๊คตรงนี้คลิกเข้าไปในลิงก์เขาจะออเดอร์ยังไงเปิด pre-order อะไรยังไงเงี้ยเหลือเวลาแค่4วันเท่านั้นอย่าลืมไปตามกันนะทุกคนหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมงงไม่เข้าใจอะไรเงี้ยพวกแกก็พิมพ์ถามได้นะตอนนี้ฉันก็แบบอ่องๆฉันไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงอะเพราะว่าฉันกลัวหลุดพูดแบบ spoil ปมที่แบบว่ามันต้องสำคัญมันไปอ่านเองถึงสนุกอะไรเงี้ยฉันก็เลยแบบอุ๊ยอุ๊ย <laughs> ฉันยิ่งปากไอ้นั่นอยู่ก็เลยแบบอย่านะอย่า spoil นะแกต้องไปอ่านเองแล้วการันตีได้เลยว่าเคมีพระนายแกจะเหยินแกจะเหยินมากจริงๆอะเว้ยนั่นแหละมันต้องไปอ่านเองแกสนุกมากแล้วอีบุ๊กอ่ะเขากำลังอยู่ในช่วงเจรจาขอให้มีอีบุ๊กเถิดแกนั่นแหละมันจะได้สะดวกพกอ่านง่ายแต่ตอนนี้นะแกบล็อกสวยมากแล้วก็หน้าปกแล้วก็ลายเส้นใครที่แบบว่าอยากเก็บเล่มนะพวกแก อีก4วันถึง31ตุลาคมนี้ที่พี่เซ้นส์บุ๊คไปจัดเลยจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนมีคำถามอะไรก็ถามได้นะแกถ้าเกิดฉันพูดงงอะนะแล้วก็คนอื่นที่เขา spoil ไว้แบบเข้าใจกว่าฉันเนี่ยก็มีเผื่อใครแบบสนใจที่จะไปหาฟังเพิ่มเติมนะสำหรับวันนี้ฉันก็ขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าฉันยังอ่านไม่จบแกฉันยังอ่านไม่จบ <laughs> นั่นแหละ